โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะมาพูดถึงการใส่แบนเนอร์ให้กับเว็บไซต์ครับ ก่อนอื่นผมจะพูดถึงขนาดก่อนนะครับ ขนาดนี้จะแสดงแบบ แสดงผลได้ดีอะที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ผมจะเข้ามาที่แอดมินนะครับ เข้ามาที่เมนูแบนเนอร์อ่าอันนี้สมมุติว่าผมมีอยู่อันนึงละ ผมจะเพิ่มไปอีกอันนึง เป็นแบนเนอร์อ่าผม ผมจะเพิ่มไปอีกอันนึง โอเค ตรงสถานะนะครับ คือสมมุติว่าเรามีหลายอันอย่างเงี้ย เราไม่อยากลบทิ้งเนี่ย เราสามารถทำให้ทำให้สถานะมันไม่ active ได้นะครับ คือมันจะไม่แสดงที่หน้าเว็บ ก็ให้ท่านติ๊กนะครับผมจะกลับมาดูหน้าเว็บอีกทีหนึ่งเนี่ยครับมันก็จะสามารถเลื่อนได้ สมมติว่าผมจะติ๊กออก ผมจะให้มันมีแค่ที่ผมเพิ่มเข้าไปใหม่อันเดียว ผมก็ติ๊กออก ลอง refresh ดู อ่า มันก็จะเป็นเหลือแค่เดียวนะครับ มันจะไม่สามารถเลื่อนได้ ผมก็จะติ๊กไว้เหมือนเดิม อ่า การใส่แบนเนอร์ก็แค่นี้ครับ สำคัญที่ขนาด ครับ ต่อไปคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเมนูประกาศด่วนแล้วกัน ประกาศด่วนเนี่ยก็คือส่วนตรงนี้ครับ ก็คือแบบอะไรด่วนๆที่อยู่ไม่นานอะไรเงี้ยสองสามวันหรือว่าเป็นอาทิตย์เนี่ยก็มาใส่ตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะพูดถึงในคลิปต่อไปครับคลิปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ